พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ ตอนนี้แวะข้างทางค่ะพี่น้อง ง่วงน้อยนอนหลาย เพราะว่าเมื่อคืนกว่าจะได้นอนกลับจากโดมก็มาเกือบตี 1 ครึ่ง อาบน้ำอาบท่าแล้วได้นอนก็ตี 2 ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ แม่ใหญ่ใหม่เดินทางกลับจากขอนแก่นไปเพชรบูรณ์นะคะ เหลือระยะทางอีก 253 กิโลก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เลยหาวหลายรอบก็เลยแวะข้างทางก่อนนะคะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณบอสโจ ยมนินทร์ที่ให้เข้าไปเยี่ยมชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ ซึ่งเมื่อคืนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ซ้อมใหญ่อลังการและตื่นตาตื่นใจมาก เวทีสุดสวยสุดยอดนะคะ ทุกอย่างเพอร์เฟกต์ ขอบคุณเฮียหน่อยนะคะ ที่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จน FC สงสัยว่าเขาให้ไลฟ์ด้วยหรือ เมื่อคืนนี้บอสสุดเอาใจเราสุดๆ เลยนะคะ เพราะว่ามี JO1 และ JO2 เข้าไปเยี่ยมชม บอสบอกถ่ายทอดสดได้เลยนะคะ รู้สึกประทับใจมาก ได้ใจบอสไปเต็มๆ การไปเยี่ยมโดมเมื่อวานนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ประทับใจนะ หนึ่ง ให้เราได้ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ สอง เลี้ยงข้าวด้วยค่ะพี่น้อง เลี้ยงข้าวพร้อม อาหารการกินนะคะ ข้าวเมื่อคืนนี้เป็นต้มไก่นะคะ ข้าวกับต้มไก่แล้วก็ไก่อบนะคะ แล้วก็น้ำพริกอร่อยมากๆ ค่ะ ขอบคุณพี่แหววด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คนที่พี่น้อง JO1 นะคะ ที่อบอุ่นนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ครูน้อย ครูตุ๊กนะคะ แม่ครูตุ๊กนะคะ ที่ดูแลเอาใจใส่นะคะ ทั้งครูน้อย JO1 นี่ก็จะดูแลเรื่องการเป็นยูทูบเบอร์อะไรต่างๆ สำหรับอันศรีภรรยาของท่านก็จะดูแลที่หลับที่นอนนะคะ ให้ที่พักอาศัยอบอุ่น อบอุ่นมากๆ นะคะ ประทับใจมาก ต้องเจอกันในรอบหน้าอีกแน่นอนนะคะ ขอบคุณจริงๆ นะคะ ขอบคุณครูลี JO1 Official ขอบคุณที่พี่นอม JO1 Official นะคะ พี่หญิงใหญ่และหญิงเล็กนะคะ แม่ใหญ่ใหม่ก็จะเป็นหญิงกลางนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเอื้องสตอรี่นะคะ ให้ที่แบบปรับความเย็นนะคะ ขอบคุณมากที่เอื้องสตอรี่ให้ เพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนนะคะ ก็เลยให้มานะคะ ก็ขอบ